สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตคลิป บอนสีนะคะ ทุกคนหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะคะ ค่ะก็มาชมบอนสีกันเลยค่ะ วันนี้จะพามาดูช้างเผือกใบบัวที่วันนั้นตัดใบทิ้งไปนะคะ ใบใหญ่เขานะคะทุกคน อันนี้ใบใหม่ที่ออกมา ตอนแรกก็เล็กๆอยู่นะคะ ทุกคนไม่คิดว่าเขาจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือแบบใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ส่วนใบที่ไม่ใหญ่มากอะค่ะ ใบที่ก้านยาวๆสูงๆเดี๋ยวปุยจะเอาก้านนี้ทิ้งนะคะเขาเริ่มเหลืองเริ่มอันนี้แล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันนั้นปุยตัดก้าน ใหญ่ที่ใบใหญ่ ๆเขาออกไปนะคะ ตรงนี้เขาเริ่มอันนี้แล้ว เขาก็เลย เรียกเกิดใบใหม่แล้วเขาก็เลยโตนะคะ ทุกคนถ้าใบเก่าที่เขาไม่สวยแล้วก็เราก็ตัดทิ้งนะคะ ใบใหม่เขาจะได้โตนะคะ เพราะว่าถ้าเขาอันนี้อย่างเป็นใบที่ต่อมาเขาก็จะไม่ค่อยสวยเขาก็จะเหลือง แล้วก็เป็นก้านยาวๆนะคะ ถ้าเขาเลี้ยงใบอื่นที่ใหญ่กว่าอีกใบหนึ่ง ก็เดี๋ยวปุยจะตัดใบนี้ทิ้งนะคะ ให้ใบนี้เขาใหญ่แล้วก็เขาแตกหน่อใหม่นะคะ เดี๋ยวปุยจัดสวนแล้วก็ตัดใบ บางส่วนเขาทิ้งเสร็จเดี๋ยวปุยอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จัดมุมสวนใหม่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เอาภูมาขึ้นชั้นนะคะ บอนก็จะประมาณเดิมๆค่ะ จะย้ายออมมาไว้ในร่มนะคะ ลองดูค่ะ ใบเขาจะเริ่มเปื่อยไหม เขาไม่โดนน้ำฝน เพราะว่าเขาใบจะเปื่อยๆหน่อยนะคะ ก็ดีลีค่ะมาไว้ โกศลนะคะ เอามารวมกันไว้มุมนี้อีก นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นบอน ต้นเล็กๆค่ะ เอามาไว้ฝั่งแดดนะคะ ให้เขากัดสี เอาบอนมาใส่แดดให้กัดสีนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มาดูแลนะคะ เป็นหัวว่านนะคะ เขาเน่านะคะ ก็เอาออกมานะคะ ทุกคน อันนี้ก็ ต้นเขายาวเกินไปค่ะ เขาก็เลยเอียงตัวนะคะ ก็จะเป็นพวกบอน อันนี้ก็จะเป็นทูนนะคะ กับลิ้นมังกรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบอนค่ะ เอาบอนกระดาษดำลง ปลูกกับดินนะคะ ให้เขาต้นใหญ่นะคะ ทุกคน เพราะว่าปุ้ยต้องการต้นเขาใหญ่เหมือนต้นกล้วยกอใหญ่ๆเลยค่ะ ก็เอาลงมาปลูกนะคะ นี้บอนกระดาษที่สั่งมาค่ะ กระดาษยักษ์นะคะ เริ่ม แทงยอดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เนาะ ก็เหลือไม่เยอะนะคะ ตรงนี้ นี้ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นบอนกระดาษด่างนะคะ เปลี่ยนกระถางใส่กระถางใหญ่แทนบอนกระดาษ ดำนะคะ แล้วก็มีลูกบอนกระดาษดำอีกต้นหนึ่งปุยออกไปปลูกไว้ข้างนอกตรงถนนนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้เขาตั้งต้นได้ก็จะเอาไปใส่แดดนะคะ ทุกคน ถ้าเขาถูกแดดเขาถึงจะ ขาวนะคะ ถ้าเขาไม่ถูกแดดเขาก็จะไม่ค่อยด่างนะคะ ทุกคน อย่างใบนี้เขาก็ไม่ด่าง เพราะว่าเขาไม่ค่อยถูกแดด ใบนี้ยิ่งไม่ด่างเลย เดี๋ยวรอลุ้นด่างต่อไปนะคะ ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เงินไหลมากับพวกบอนอยู่แถวนี้ปุ้ยยังไม่ค่อยได้มาดูแลนะคะ ฝั่งนี้ ยังมาไม่ถึงก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ต้นก้ามปูค่ะ กำลังออกดอกนะคะ ก็เขาแตกกลับแล้วนะคะ ที่เขายุบหัวไปแล้วก็แบ่งไปให้พี่เขาเยอะ แต่ก็แตกกลับมาเยอะเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มีขมิ้นแซมอยู่ด้วยเนาะ จะมีใบขมิ้นด้วย อันนี้ใบขมิ้นนะคะเนี่ย วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ